ได้คุยกับพ่อตัวเองบ้างไหม
ทำไม
ถ้าเจอก็โทรมา
ว่าไง เธอเป็นคนที่ไหน
โอกลาโฮมา
ชีวิตฉันอยู่แต่ที่นี่
หนังรักโคตรร้ายจาก A ยี่สิบสี่
ไปทำอะไรสาวล่ำคนนั้น
ส่วนใหญ่มีแต่ไอ้พวกต่างชาติ ว่าไงพวก คนนี้ชื่อแจ็คกี้
สวัสดีค่ะ
อยากได้งานทำบอกว่าทำได้หมด
ชอบปืนหรือเปล่า
ไม่นะคะ
แล้วเสนอหน้ามาทำไม จะแรงกว่าโดนต่อยนิดหน่อย
ได้เสีย
เรียบร้อยแล้วโทรมา
ที่นี่ที่ไหน ฮะ
เธอไม่เข้าใจหรอก กลับขึ้นรถเร็ว
เตรียมตัวคลั่งร้าย พวกนั้นเจอ
ฉันว่าเธอเจองานเข้าแล้วล่ะ
แล้วแกจะเสียใจ
เราก็แค่ต้องตอบโต้
ฉันจะบอกพวกนั้นให้หมด
นี่ เอฟ บี ไอ เปิดประตู
นี่แกขู่ฉัน
ใช่
เป็นทางเลือกที่โง่มากนะ
ตายซะ ตายซะ
ร้าย สุด พลัง
อย่าริตกหลุมรักใคร
Love Lies Bleeding รัก ร้าย ร้าย สิบสี่ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์